ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวปราณปริยา นัยเนตร ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ต้านราษฎรบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขตสอง ประวัติส่วนตัว ผู้รับการประเมิน เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อายุ ยี่สิบสาม ปี สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านสารจิตร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบ้านแก่งวิทยา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตั้นราษฎรบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขตสอง ชั่วโมงการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานและภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยุวกาชาดชุมนุม รวม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานพิเศษอื่นๆ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารบุคคล เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิคม ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ สอง คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยการกระทำแต่ความดี ยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม ความรู้เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม และนำความรู้มาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ในการสอนและเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ารักและเมตตาศิษย์ อบรม สั่งสอน ฝึกฝน สร้างเสริมความรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงาม ให้เกิดแก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเป็นครูที่ดีมีความรู้ความสามารถ องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาจุดประสงค์รายวิชา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดการเรียนแบบ Active Learning สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดสภาพห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ โดยเน้นหลักของความสะอาด การสร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้มีความปลอดภัย มีการจัดทำบอร์ดความรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ การอบรมออนไลน์ และการประชุมในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาชีพ เพื่อทำการพัฒนาปรับปรุงและแก้ไขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงาน โดยจะมีเป้าหมายในการทำงานอย่างเดียวกัน มีการประสานงาน การวางแผนดำเนินงานร่วมกัน เมื่อมีการตัดสินใจอะไรสำคัญๆ ที่มีผลกระทบต่อเป้าหมายโดยรวม ก็มีการลงมติร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถในทุกงานที่ได้รับมอบหมาย โดยงานที่ข้าพเจ้าได้รับหน้าที่คือ กลุ่มงานบริหารฝ่ายบุคคล และครูประจำชั้น ป หนึ่ง หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสอน และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการสอนให้แก่ตนเอง และยังเป็นการให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้าน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ